อืม
อื้อฮือหวานมากตับนุ่มจนละลายในปากเด้อเส้นใหญ่เนี่ยเปื่อยครับผมเบิ่งเส้นใหญ่เนี่ยเปื่อยเด้อ
โอ้โฮ เนื้อ ชิ้นเนื้อ
เนี่ยคือแบบตอนจั่งซี้เลยเปื่อยๆเลยครับผมมากับผมอยู่ที่กับโอ๋กินแซ่บกินนัวกับกับผมมื้อนี้อยู่ที่ทุ่งนาไร่ขิงครับผมบรรยากาศสุดยอดครับผมร้านนี้จะเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเด้อลุยลุยลุยปอประทีปก๋วยเตี๋ยวเรือทุ่งนาไร่ขิงสิบแปดครับผมลุยเลยครับที่แรกผมนึกว่ามันอันหม้องเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวเรือที่ได้เป็นโตที่สุดยอดเลยเรือ
อืม
สุดยอดมักแรงหลาย
อืม
อันนี้หมูจ้ะหมู
หมูของโบ
เออหมูไป
แห้ง
อืมหมูคนเดียวเลยนะหมูคนเดียวเลยเหรอ
โอ๊ยแห้งน่ากินน่ะ หมูคนเดียว
โอ้โฮสุดยอด
มาแล้ว
อ่าอันนี้ไม่ใส่พริกค่ะ อันนั้นเผ็ดกลาง
กลางนี่ครับผมบอกเลยว่ามีผักให้ฟรีพร้อมขอจัดเบาๆก่อนจักสามถ้วยก่อนเด้อตามแรกคือบ่ปรุงเด้อเนาะอื้อฮือสิบอกเด้อพี่น้องเนื้อตุ๋นคือฉ่ำๆคือเปื่อยแซ่บอืมอันนี้มีทั้งเนื้อตุ๋นทั้งเนื้อสดเด้ออื้อฮือ
ผัก นี่เนื้อตุ๋นเหรอ? ได้เปล่า?
แซ่บจนบ่มีแนวเว้าตั้งแต่เคยกินมา
จริงเหรอ?
อืมอันนี้เป็นแบบแห้งเด้ออื้อฮือเนื้อตุ๋นไหมลุยครับผมแห้งคือกันครับผมแต่ว่าปรุงจักหน่อยอื้อฮือมันหอมกากหมูหอมหอมเนาะนี่คือชามหนึ่งยี่สิบห้าบาทเด้อถือว่าโอเคสุดยอดลุยครับผม
เยอะอยู่นะเนี่ยยี่สิบห้า
อืม
บาทอะ คุ้มอยู่นะ
ฟังเพิ่มนะครับผมหมกตับอะอันนี้เป็นหมกตับหมกตับจะเป็นเส้นหมี่เอ๊ยเส้นเล็กอื้อฮือขอแบบแบบเผ็ดด้วยเด้อเนี่ย
อื้อฮือ
อื้อหือหวานครับตับนุ่มจนละลายในปากเลยเส้นใหญ่เนี่ยเปื่อยครับผมเบิ่งเส้นใหญ่เนี่ยเปื่อยเด้อ
โอ้โฮ เนี่ย ชิ้นเนื้อ
เนี่ยคือแบบตอนจั่งซี้เลยเปื่อยๆเลยครับผมเนี่ยคือหอมครับอันนี้จะเป็นเส้นใหญ่เนาะอื้อหืออื้อหือนะขอจัดเส้นเล็กแหน่น่ะก๋วยเตี๋ยวเพิ่นบ่ปรุงก็แซ่บแล้วแต่หมู่มักเด้อแต่ว่าบ่ปรุงนี่สุดยอดเลยมาลองเบิ่งโลดบ่เชื่อ
อื้อฮือ
อืมโอ้บ่ไหวแล้วครับแซ่บครับแซ่บแน่ฮะ
คิดดู หิ้วกลับบ้านด้วย
แซ่บจนว่าต้องซื้อกลับบ้านเด้อ